แนวทางการขับเคลื่อนPisaโรงเรียนวัดโนนสะเดา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่ง โรงเรียนวัดโนนสะเดา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม การพัฒนาศักยภาพ การจัดการเรียนรู้ในการส่งเสริมสมรรถนะ และความฉลาดรู้ของผู้เรียน ตามแนวทางการประเมินระดับนานาชาติ Pisa ของโรงเรียนมีกลุ่มเป้าหมาย คือ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ต้องมีการพัฒนาสมรรถนะ ความฉลาดรู้ทั้งสามด้าน ได้แก่ ความฉลาดรู้ด้านวิทยาศาสตร์ ความฉลาดรู้ด้านคณิตศาสตร์ และทุกระดับชั้น ต้องได้รับการพัฒนาความฉลาดรู้ด้านการอ่าน โดยทางโรงเรียนได้มีการดำเนินการประชุมคณะครูและบุคลากรของโรงเรียนให้เห็นความสำคัญของการจัดการเรียนรู้Pisaในทุกระดับชั้น ทุกกลุ่มสาระวิชา แต่งตั้งคณะกรรมการผู้รับผิดชอบในการดำเนินการอย่างชัดเจน และครอบคลุมทุกกิจกรรมที่ได้ดำเนินการ ส่งเสริมให้ครูผู้สอนเข้ารับการพัฒนาความรู้การประเมินPisaออกแบบกิจกรรมการจัดการเรียนรู้Pisaบูรณาการร่วมกับรายวิชาพื้นฐาน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย โดยมีการจัดตั้งชุมนุมPisaค่ายวิชาการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน นำชุดพัฒนาฉลาดรู้มาใช้กับนักเรียนอยู่เสมอ และเตรียมความพร้อม สื่อ วัสดุ อุปกรณ์ นำผู้เรียนเข้าใช้ระบบเพื่อทดสอบวัดความสามารถการประเมินPisaซึ่งมีการดำเนินการเข้าใช้งานในระบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และใช้งานอย่างต่อเนื่อง อย่างน้อยเดือนละ สอง ครั้ง ดำเนินการนิเทศ ติดตาม การจัดกิจกรรม และประเมินผลการจัดกิจกรรม นำผลที่ได้ไปพัฒนา ปรับปรุงการดำเนินงาน และสรุปผลการดำเนินงาน แนวทางการส่งเสริม สมรรถนะความฉลาดรู้ ตามแนวทางPisaกระตุ้นให้ผู้เรียนตระหนักถึงความสำคัญของการอ่าน สร้างแรงจูงใจทั้งภายในและภายนอก และส่งเสริมให้นักเรียนเห็นความสำคัญของการพัฒนาความฉลาดรู้ เช่น ส่งเสริมความมั่นใจในตนเอง การเปิดใจยอมรับความคิดเชิงบวก มอบหมายและวางระบบให้ผู้เรียนมีบทบาทหน้าที่ในการอภิปรายแสดงความคิดเห็น จัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมการเรียนรู้เชิงรุกและการเรียนรู้อิสระ สร้างสื่อ จัดหาแหล่งเรียนรู้ที่ทันสมัย มีความหลากหลายและมีประโยชน์ สามารถนำไปต่อยอดพัฒนาความรู้ของนักเรียนได้ จัดทำคลังแบบฝึกหัดและข้อสอบ เพื่อให้นักเรียนสามารถศึกษาหาความรู้ตามความสนใจของนักเรียน การจัดการเรียนการสอนโดยใช้ชุดพัฒนาความฉลาดรู้ Pisa ผลการนำไปใช้กับนักเรียนส่งผลให้ นักเรียนมีความตั้งใจในการเรียนและการทำกิจกรรมมากขึ้น มีความสุขในการเรียนมากขึ้น นักเรียนสามารถตอบคำถามจากแนวทางในกิจกรรมของชุดพัฒนาความฉลาดรู้ทั้งสามด้านได้ดีมาก นักเรียนสามารถวิเคราะห์ข้อสอบในระบบคอมพิวเตอร์เบสได้ดียิ่งขึ้น เนื่องจากนักเรียนได้มีการฝึกทำแบบฝึกชุดพัฒนาความฉลาดรู้ นักเรียนนำความรู้ที่ได้มาใช้ในทางปฏิบัติ สะท้อนสถานการณ์ในชีวิตจริง สามารถเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดี นักเรียนมีการโต้ตอบกับครู และกล้าสะท้อนความคิดของตนเองมากขึ้น